เดี๋ยวหกล้อไปปิดท้ายขบวนนะครับ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับที่ช่องศรัทธาหลวงตาบุญชื่นนะครับแล้วก็ไลฟ์สดผ่านช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นนะครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลาสิบนาฬิกา
เดี๋ยวมีรถเราเก็บน้ำอยู่ด้านหลังนะ
สามสิบหกนาทีนะครับ หลวงตาบุญชื่น
เตรียมถวาย
ป
ส่งัคนด้านหลัง
ญญาวุฑโฒนะครับท่านก็ได้จาริกธุดงค์ออกจากวัดจันทารามนะครับ
เปิดก่อนได้เลย
ท่านจาริกธุดงค์ออกจากวัดจันทาราม
น้ำเดี๋ยวรอรถมีรถด้านหลังคอยเก็บนะฮะ
จันทาราม
สามารถแบ่งกลับบ้านได้เลยนะ แบ่งกลับบ้านได้นะ
ครับท่านได้เข้ามาพักเช้า
ข้าวสารอาหารแห้งใส่รถตู้เลยนะครับ
ท่านได้เข้ามาพักเช้าที่นี่นะครับช่วงเช้ารอบแรกนะครับ
ตู้เก็บน้ำนะ
ตอนนี้ท่านก็ได้เวลาจาริกธุดงค์มุ่งหน้าต่อไปยัง จังหวัดนครปฐมนะครับ
กองไว้ กองไว้ก่อนเลยพี่ตรงนั้น
ถวายแล้วแบ่งไปกินบ้างก็ได้นะครับ ใส่รถใส่รถหกล้อด้านหลังเลยนะ
น้ำที่อยู่ในวัดนี้นะครับหลวงตาถวายไปหลวงตามอบให้ทางวัดนะ ช่วยหาที่กองนะครับที่กองเอาไว้ให้หน่อยนะครับ น้ำที่อยู่ในวัดนะครับช่วยให้เลยนะครับ ใครจะกลับบ้าน
อย่าตัดนะพี่นะอย่าตัดกล้องนะ
ได้นะครับ
อย่าตัดหลวงตาครับ
ช่วยรวบรวมเป็นหนึ่งกองให้หน่อยนะครับ
เอาสตังค์ไว้พี่พี่พี่ไปเอาสตังค์ไว้เอาสตังค์ไว้
ถุงผ้าสีอะไรครับถุงผ้าสีขาวใครหยิบไปนะครับช่วยเอามาคืนหน่อยนะครับเจ้าของรออยู่นะครับ ถุงผ้าสีขาวนะครับ มีกุญแจรถอยู่ข้างในด้วยนะครับใครหยิบผิดไป
หลวงตาท่านไม่รับปัจจัยนะครับคุณป้า
หน่อยนะครับ
พี่น้องหลายท่านท่านคงไม่รู้นะครับ
ครับเลยครับ ถุงผ้าสีขาวใครหยิบผิดไปนะครับรบกวนเอามาคืนเจ้าของหน่อยนะครับ
เก็บก่อนตังเก็บก่อน ตังเก็บก่อนตังเก็บก่อนหลวงตาไม่รับปัจจัยนะครับ
<laughs>
เอาถวายเลย
กองตรงไหน ขอรบกวนเอาไปกองในในวัดให้หน่อยนะ
นะ
ตรงนี้ให้ทางวัดเลยนะครับ
ครับ ออกจากวัดจันทารามแล้วนะครับ
พี่อย่าเพิ่งออกนะครับพี่เดี๋ยวให้รถในขบวนไปก่อนนะรอสักครู่นะครับพี่ครับ ขออนุญาตนะครับรอสักแป๊บหนึ่งนะ
ยกน้ำครับยกน้ำยกน้ำขึ้นมายกน้ำขึ้นมา
เดี๋ยวมีรถมารับนะครับ น้ำรอสักครู่นะ ข้าวสารอาหารแห้งนะรบกวนให้เจ้าที่ขึ้นรถหลวงตาเลยครับ กระเป๋าสีขาวที่หายอยู่ในศาลานะใครเป็นเจ้าของ รบกวนเดี๋ยวหกล้อออกมานะครับขึ้นรถหกล้อหน่อยนะครับ สามารถแจ้งกลับบ้านได้นะ ข้าวสารอาหารแห้งนม
อ่ะก็มุ่งหน้าเข้าสู่ถนนเส้นหลักนะครับพี่น้อง
พอจะออกขวาไปเลยพี่ออกขวาไปเลยครับพี่ เลาะเลนกลางไปเลยนะระวังรถหลังนะ อ่าเลาะเลนกลางไประวังรถหลังนะ น้ำรอรถมาใส่ด้านหลัง
พี่กับน้องนะครับพี่น้อง
ได้เลยนะครับ
ข้างหลังนี่เป็นพี่นะครับ
ควรยกขึ้นรถด้านหลังหน่อยนะครับ สามารถแบ่งกลับบ้านได้นะครับเป็นน้ำมงคลนะ ข้าวสารอาหารแห้งก็ขึ้นรถตู้เลยนะครับเพื่อได้ไปแจกต่อไปนะครับ ส่วนน้ำขึ้นรถหกล้อรถที่ตามมาด้านหลังนะครับ รอรถหกล้อรถที่ตามมาด้านหลังนะครับรบกวนยกน้ำขึ้นรถให้ด้วยนะครับ
สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ ครับตอนนี้หลวงตาท่านก็ออกจากวัดจันทารามแล้วนะครับ
สามารถแบ่งน้ำกลับบ้านได้นะครับเป็นน้ำมงคลนะ
อ่าธุดงค์มุ่งหน้าเข้าสู่ นะครับจังหวัดนครปฐมนะครับ
เดี๋ยวรอ รถด้านหลังนะครับมารับนะฮะ
อ่าแต่จะถึงจุดไหนนะครับผมก็จะแจ้งพี่น้องไปเรื่อยๆนะครับ
ใครจะห่อหลวงตานะครับ ส่วน ข้าวสารอาหารแห้งนมก็เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ไปรอรับนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นรถหกล้อนะ ใครจะแบ่งกลับบ้านแบ่งได้เลยนะครับเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ข้าวสารอาหารแห้งก็ขึ้นรถเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับ ส่วนน้ำเดี๋ยวรอขึ้นรถหกล้อด้านหลังนะครับรถตู้ที่ตามมาด้านหลังนะครับ เอาพวงมาลัยให้ ให้แก อ่าช่วยรับพวงมาลัยหน่อยครับยายครับ รอรถด้านหลังมารับน้ำนะครับสามารถแบ่งกลับบ้านได้นะครับ ข้าวสารอาหารแห้งให้เจ้าหน้าที่ขึ้นรถตู้เลยนะครับให้หลวงตาเลยครับ จะได้แจกต่อไปนะครับ ส่วนน้ำเดี๋ยวรอรถขึ้นรถหกล้อด้านหลังนะครับ น้ำเดี๋ยวรอรถด้านหลังมารับนะครับ สามารถแบ่งกลับบ้านได้นะครับ
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นนะครับเสี่ยตั้มเจ๊ณีนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ